ให้ค้ำควรอยู่กับสมบัติ ผู้ใดปีนขึ้นที่สูงสูงสูงอยากได้ลาภได้ยศได้สรรได้เสริญ อยากได้อันนั้นอันนี้สุดท้ายมื้อสุดท้ายต้องได้พลัดพรากมื้อนั่นล่ะ น้ำที่ไหลลงมาแห้งที่ฟาดฮับเลือดอีหยังพังเบิด แต่เฮาลดไว้ตั้งแต่มื้อนี้ ลดไว้ปล่อยวางไว้ มื้อสุดท้ายเฮาสิเอาหยังเนาะเฮารู้เบิดแล้ว กูว่าแล้วกูสิตายอย่างนี้นี่มันหาบหาบอยู่นี่มันสิตายตัวนี่อ้าว <coughs> เบิ่งได้ใจเจ้าของ <coughs> มันสิไปไส ที่ต่ำก็บ่คิดที่สูงก็บ่คิด <coughs> จิตนี่มันมีดวงเดียวเด้อ จิตมีดวงเดียว ความรู้สึกเป็นของกาย รู้สึกหลายๆอย่าง ในขณะเดียว แต่จะเกิดขึ้นที่จิตเป็นอันเดียว เห็นบ่ใน งานงานหนึ่งนี่ เฮาเกิดได้ยินเสียงจักเสียง หลายเสียงหลายอย่าง ทั้งเสียงที่มีชีวิตเสียงบ่มีชีวิต เสียงที่มีวิญญาณคล้องเสียงที่บ่มีวิญญาณคล้อง แต่ใจเฮาไปจับเอาอารมณ์เดียวเอาอันเดียวคือบ่พอใจ ถ้าเป็นจังซั่น สิ่งที่พอใจจะบ่เห็นเด็ดขาดเพราะจิตมีดวงเดียว พอ เกิดความพอใจในตรงนั้น จะบ่เห็นอีกด้านหนึ่งทันทีเลย สังเกตจิตใจเจ้าของนะจะเกิดความพอใจกับบ่พอใจขึ้นพร้อมกันเป็นไปบ่ได้ เพราะจิต คือเฮานี่มีผู้เดียวมีอันเดียวมีดวงเดียว เป็นได้ทีละอัน แต่เรื่องของกายเลยบัดนี้ ได้ยินขึ้นมาได้ยินเป็นร้อยเป็นพันได้ยินเบิด ขณะมองไปเนี่ยเห็นเบิด <coughs> เห็นเบิดสุอย่างแต่บ่พอใจอยู่หม่องเดียวหั่นอันเดียวหั่นตรงเดียวหั่น เห็นว่าจิตเขาสิไปจับอยู่อันเดียว มันหลายด้วยการกระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายซื่อๆจิตเขาสิจับเอาอันเดียวที่ติดที่ข้องอยู่เด้อ ที่ติดที่ข้องที่ยังรับบ่ได้ที่ยังทนบ่ได้ มองไปเนี่ย มันสิป๊าบเข้ามาโลดอันไหนที่มันคาอยู่หั่นน่ะ เนี่ยล่ะคือการสะดุดแล้ว ทั้งที่มันเห็นเบิดเป็นหยังเฮาคือมีปัญหากับอันเดียวนี่นี่ต้องถามกับเจ้าของถามเจ้าของกลับมา มันเป็นสิ่งที่เฮาสะดุดอีหลีอยู่บ่ เฮาสะดุดเพราะหยัง เพราะสาเหตุใด เพราะจำมาบ่ หรือเชื่อมา ตาเห็นอยู่นี่มันคือเป็นจังซี่ นี่ นั่นไม่ใช่ปัญหานะ สิ่งที่อยู่ข้างนอกกายเฮาออกไปไม่ใช่ปัญหาสักอย่าง ปัญหามันอยู่ที่ใจเฮา กายนี่ก็เหมือนกล้อง กล้องส่องทางไกล ถ้าบ่อาศัยกล้องเดียวนี้แล้ว ก็มองอันไกลๆ มองตรงนั้นน่ะบ่เห็น บ่ชัด แต่พอมองเห็น พอชัดแล้ว เป็นหยังผู้ส่องกล้องนี่คือมีปัญหากับสิ่งนั้น ความลำบากนี่เกิดจากมีกล้องบาดนี้ ถ้าบ่มีกล้องส่องทางไกลแล้ว เฮาบ่ต้องส่อง เฮาบ่เห็น เฮาก็บ่ลำบาก บ่ต้องดีใจ บ่ต้องเสียใจ บ่ต้องฮัก บ่ต้องแพง บ่ต้องหยัง กล้องส่องทางไกลนี่ก็กายนี่ละ มันลำบากที่สุดก็นำกายนี่ละ เอา ถ้าบ่มีกายก็บ่มีตา บ่มีหู บ่มีลิ้น บ่มีจมูก มันสิเอาไสมาพอใจ บ่พอใจ เพราะใจดวงนี้มันบ่มีเครื่องมือน่ะ แสดงว่าจิตที่มาอาศัยเครื่องมือนี่ เพื่อหยัง เพื่อแก้ไขเด้อบาดนี่ ส่องไปนั่นมีปัญหาว่าอันนั้นเป็นปัญหา เฮาก็มาเคลียร์กัน โดยเอาธรรมะเคลียร์ ให้จิตใจข้างในนี่ เขาเห็นจริง รู้จริง ตามความจริงที่เขาเป็นจริงๆ นั่นก็แค่ไม้ ต้องเห็นว่าไม้ แล้วมันก็เป็นไม้อีหลี ไม้จริงๆ บ่ได้เป็นหยัง เฮาสิถอดสิถอนความว่าไม้แก่ ไม้อ่อน ไม้หนา ไม้บาง ไม้มีแก่น บ่มีแก่น ถอนออกที่ใจเฮาดวงเดียว ถ้าใจเฮาถอนออกเบิดแล้ว จิตใจเป็นสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นจริงตามความจริงจริงๆ แล้ว เฮาจะตีออกไปก็อย่า ใจเฮาสิบ่สะเทือนหยังทั้งสิ้น แต่ถ้าเฮาไปแก้ที่กาย มันก็หาข้อแก้ตัวไปเรื่อยๆ เห็นบ่ มันจะแก้ตัว แก้ตัว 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 แก้สูง แก้สิ้น พระแก้ทั้งกางเกง แก้ทั้งเสื้อ จนได้มาใส่สบงกับอังสะ มีหยังยังสิแก้อีกก็บ่เหลือหยังละบาดนี่ แก้ไข อย่าแก้ตัว แก้ตัวมันไปมื้อๆ ถ้าแก้ไขนี่มันสิจบในขณะนั้นเลย ใจต่างหากนะ ต้องให้ความสำคัญกับใจนี่เป็นภาษาไทย จิตนี่คือภาษาบาลี จิตกับใจอันเดียวกัน คือสิ่งที่เฮารู้สึกนั่นล่ะ เอ เอ นี่ความรู้สึกมันออกมาแล้ว นี่เห็นบ่ ต้องเบิ่งเจ้าของทุกอย่าง ทุกกิริยา ต้องรู้ว่านี่เป็นอาการของกาย นี่เป็นเรื่องของกาย บ่แม่นเรื่องของใจ ใจถ้ามันเป็นกาย ถ้ามันหลง หลงนั่นหลงนี่ แสดงว่าใจนี่เชื่อว่ากายนั่นคือเฮา เจ็บจังซี่เห็นบ่ เจ็บเกิดขึ้นมา โอ้ย ว่าเฮาเจ็บ ลองบ่เว้าเบิ่งดู มันก็เป็นของมันอยู่จั่งซั้นนี่ เห็นว่าจิตที่ออกมาหลง ถ้าจิตบ่หลงแล้วเจ็บก็อย่า รู้ซื่อๆ รู้แล้วก็ใช้ปัญญาต่อไปว่า เอายาหยังทา โรคเขาเฮ็ด อาศัยอิหยังของพวกนี้ค่อยสิหาย ค่อยสิบรรเทา แค่นั้น <coughs> เฮ็ดบุญแตกวืดๆ ได้ยินคือเฮาบ่ แก้ไขได้คือเฮาบ่ อิมินา สกาเลนะ เนี่ยมันแก้ไขได้บ่ ปัญหาชีวิตเฮาคืออีกอย่างหนึ่ง เฮาคือไปเฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง มันบ่ตรงกับเหตุ มันสิแก้ไขกันได้บ่ พระเอาสวด เอาอิหยังไปอวดเขานี่ มันแก้ไขปัญหาเขาได้อยู่บ่ ปัญหาจริงๆ เลยหั้นนะ ปัญหาจริงๆ กับปัญหาในชีวิตเฮานี่ ไปอันนั้นก็มัก ไปอันนี้ก็บ่ถูกใจ ไปอันนั้นก็ซัง ไปอันนี้ก็เครียด ได้ยินมาแฮงเนี่ยก็ว่าแฮง จักเอาอะไรมาเว้า <laughs> บ่มีอิหยังยกขึ้นมาว่านี่แฮงนี่ค่อย คันมันแฮงมันก็ต้องทำลายศาลานี่ลงเป็นจุนได้พุ้นล่ะ เห็นบ่ ถ้าว่าน้ำไหลมาแฮง เห็นบ่ มันตำบ้านตำเรือนพังเบิด แต่นี่เฮาบอกว่าอันนั้นอันนี้แฮง เขาเว้าแฮง เขาว่าหยัง มันบ่เห็นพัง เห็นบ่ มันพังอยู่ แต่พังลงที่จิตใจเฮา สอนให้จิตใจเห็นจริง รู้จริง แล้วก็ยอมรับตามความจริงว่ามันเป็นจริงๆ จั่งซั้น เห็นบ่ รู้จริง เห็นจริง ตามความจริง จริงๆ ถ้าลงเป็นคำ ถ้าไปให้ได้ถึงคำว่า จริงๆ เฮาสิเห็นว่าจริงๆ แล้วมันเป็นเพียงแค่ของที่ว่างๆ ที่เฮาไปสมมุติว่ามันซื่อนั่นซื่อนี่ และเฮาก็ไปให้คุณสมบัติมันตามกิเลสที่เฮาอยากได้ ก็เลยพอใจ ก็เลยยึดเข้าไป ถือเข้าไปว่านี่คืออันนี้ เอิ้นจั่งซี้ มันเป็นจั่งซี้ นี่ ติดเข้าไปอย่างหนัก ทั้งที่เอิ้นบ่เอิ้น แม้แต่บ่สมมุติว่ามันซื่อนั่นซื่อนี่ มันก็เป็นของมันจั่งซั้น ตรงนี้มันสิทุกข์ย้อนว่าหยัง จิตใจเคยกินอารมณ์ เอิ้นจั่งซั้นได้จั่งซั้นพอใจนี่จิตได้กินอารมณ์ ได้กินของบ่ดี เพราะว่าถ้าเป็นของดีมันต้องบ่คายถิ่ม สักมื้อหนึ่งของดีที่เอิ้นนั่นมันพังลงไปสลายลงไปหายไป คายแอะออกกินของบ่ดีบัดนี้โอ้ยพังจ่อยเห็นบ่ เที่ยวคายเที่ยวกินเที่ยวคายเที่ยวกินกินนั่นเป็นโทษที่สุดคือกินอารมณ์ อยู่ซื่อๆยังโอ้ยเฮ็ดอันนี้ก็นะนั่น เห็นว่ามันสิกินอารมณ์เห็นว่า มันหิวมันโหยตลอดนะ การยากที่สุดคือการมาอยู่ซื่อๆเฮ็ดตามหน้าที่ไปโดยเฮ็ดแล้วบ่ต้องเอาหยังได้บ่ นี่คือจิตที่บ่กินอารมณ์บ่ไปสู่ภพภูมิหน้า ภพแต่ไม่เกิดชาติ ภพอยู่แต่บ่ได้ไปติไปเตียนบ่ได้ไปสมมุติว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่แค่อาศัยสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้มันสำเร็จประโยชน์ตามที่เฮาอยากได้ พอเฮาได้แล้วเฮาก็สำเร็จประโยชน์แล้วมันก็แค่นั้น บ่เห็นว่าจะมีความดีใจเสียใจ ดีอกดีใจนำของสิ่งนั้นบ่เห็นมีจักฮูจักหม่องเลยอยู่ตรงนั้นบ่มีเลย แต่เฮาไปเชื่ออีหยังคือมีของนั้นขึ้นมา <coughs> แล้ว ก็ยึดว่าของสิ่งนั้นดีดีคือเฮ็ดอยู่ตลอดบาดนี่เอาดีคือต้องเมื่อยเฮ็ดอยู่ตลอด เนี่ยมันแปลกอยู่นะความจริงอยู่ต่อหน้าแต่เฮาเป็นหยังคือเฮ็ดอยู่ ถ้าว่าสิ่งนั้นดีคักๆมันวนเฮ็ดแต่ของสิ่งนั้นอ้าว มันดีมันต้องเป็นการปล่อยการวาง การที่พร้อมที่จะพลัดพรากต่างหาก ถ้าดี ดีเพราะเฮารู้ว่าโอ้มันก็เป็นของมัน มันก็อยู่ของมันมันก็เป็นของมัน เฮาสิใช้เฮาสิอีหยังอย่างใดเฮาก็ไปเอามาใช้ตามหน้าที่นั่นๆใช้แล้วมันก็วางไป เสาเสาหนึ่งเนี่ยอิฐก็เป็นอิฐหินก็เป็นปูนปูนก็เป็นปูนหินก็เป็นหินเหล็กก็เป็นเหล็กทรายก็เป็นทราย มันเป็นของมันอย่างนั้นเฮาก็มาดันมาหลงว่านี่เป็นเสา แล้วก็ยึดว่านั่นเป็นเสายึดเข้าไปแล้วไผสิมาบ่ายเสานี่บ่ได้ พอมันเป็นเสาพังก็บ่ได้ไปไสมันสิบ่ได้มันมาจากการพัง มันมาจากกองนั่นเป็นดินกองนี้เป็นหินกองนั้นเป็นทรายอันนั้นเป็นเหล็ก มันมาจากความสลายเห็นบ่ มันมาจากความบ่ได้เป็นหยังทั้งสิ้นเป็นแค่ของเขาเขาย่อมกลับคืนสู่สภาพเดิมทุกอย่างในโลก เสานี่ทุบออกถ้าอยากเห็นจะเห็นเลยว่าโอ้มันก็เป็นแค่ที่นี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 ่ที่มาอาศัยกันแล้วให้เฮาสมมุติขึ้นซื่อๆว่านี่คือเสา บ่ต้องเอิ้นเสา เบิ่งดูว่าเฮาจะเอาไปใช้หยัง นั่นล่ะหน้าที่มัน มันมาเพื่อเป็นหน้าที่ซื่อๆ เฮาอย่าไปยึด อย่าไปถือ อย่าไปมั่น ยึดมั่นถือมั่น หมายถึงว่า ยึดว่ามันจะมั่นคง ถือว่านั่นจะมั่นคง มันจะมั่นคงยังไง มันเกิดตั้งดับโลกนี่ บ่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วจะบ่สลายหายไป จะบ่ดับลง เป็นไปบ่ได้ทั้งสิ้น แม้แต่ลมหายใจเฮา หายใจเข้าไปเกิดแล้วนี่ หายใจออกดับเลย หายแล้ว บ่มีแล้ว บัดนี้หายใจเข้าเทื่อต่อไป มันก็ใหม่เด้น่ะ ใหม่เลยเด้นี่ ใหม่แล้ว หายใจออก เอ้า ถิ่มอีกแล้ว เห็นบ่ ขณะที่เฮาหายใจเข้าออกทุกครั้ง เป็นปัจจุบันทุกครั้งที่เฮาเข้าไปรู้สึก เฮาเข้าไปรู้สึกกับลมยามใด นั่นปัจจุบันตลอด บ่มีอดีต บ่มีอนาคต เห็นบ่ มันเลยเป็นความดี เป็นบุญอย่างสูงสุดเลย มาเลย <coughs> ไผอยากได้บุญ บ่ต้องไปเฮ็ด บ่ต้องไปหาหลายหยังนะ ระลึกลมหายใจ ระลึกลมหายใจ ขณะ
เป็นคนสวยเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> ขณะระลึกลมหายใจมันสิว่าง เห็นบ่ มันสิเซยไป เนี่ยล่ะบุญใหญ่ที่มนุษย์เฮ็ดได้ยาก แต่ว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดง่ายง่าย ไผอยากได้บุญใหญ่ตอนไหน นอนเบิ่งลมหายใจ นั่นล่ะบุญใหญ่ที่สุด บุญที่เฮ็ดยากที่สุด บุญที่บ่คิดหั้นน่ะ นั่นน่ะ เอาเบิ่ง เฮาแล่นหาบุญดูบาดนี้ โอ้ย จักสิคิดอิหยังซอยไผ บางเทื่อบุคคลนั่นล่ะเอาเรื่องมาให้เฮาคิด เบิ่งดูว่าจิตเคยได้พักได้ผ่อนบ่ หาแต่เรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องดับเรื่องยาก จิตจะดับลงไป ดับทุกอย่างก็ต้องเป็นความว่าง คือถ้าว่างแล้วนั่นน่ะคือดับ นั่งอย่านั่งถิ่มนั่งควง นั่งเบิ่งลมหายใจมันเข้ามันออก เบิ่งแล้ว เบิ่งเข้าไปคักๆ เบิ่งแล้วจินตนาการไปว่า ลมหายใจมันเป็นไอสีขาวๆ ไหลออกไป เอา เฮา ลักษณะเฮาหายใจเข้า เฮาก็เริ่มตั้งต้นดึงลมหายใจขาวๆ นั่นเข้าไป มันไปไสแล้วบัดนี้ มันไหลไปไสเนี่ย มันก็ไปจบลงที่ท้องนั่นล่ะ ดึงเข้าดึงออกเบิ่งอยู่หั่น มันสิบ่มีหยัง ไม่เป็นอารมณ์ บ่เป็นความคิด บ่มีอิหยังเลยในขณะนั้น เรียกว่าอานาปานสติ เห็นบ่สติเด้อยู่ท้ายพ่วงท้ายนี่คือสติ แสดงว่าเฮาบ่รู้จักลมเฮาก็ไปหลง ว่าสติ คืออันนั้นคืออันนี้ สิ่งที่เฮาไปเฮ็ดไปรู้สติมันออกไปแล้วเด้น่ะ สติคือสิ่งที่ไปรู้ จุดนั้นตรงนั้น เฮานั่งอยู่เนี่ยเสียงเปิ้งเห็นบ่สติเฮาไปอยู่พุ่น เสียงอีหยังนั่นน่ะ นั่นละสติมันออกไปอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนั้น ถ้ารู้ตรงที่รีบดึงกลับมา เพราะนั่นมันจะนำความทุกข์มาให้ ย้อนว่าปัจจุบันเฮานั่งอยู่นี่ อดีตที่เสียงมันเปิ่งลงไปมันผ่านไปแล้ว เห็นบ่ ว่ามันบ่มีนี่ เปิ้งลงไปเนี่ยเป็นอดีตทันทีเลยหลังจากเสียงนั้นดับลงไป ไผไปแก้อดีตได้บ่เนี่ย แม้แต่หายใจอยู่นี่หายใจเข้าใหม่ หายใจออกเป็นอดีต หายใจเข้าเป็นปัจจุบันหายใจออกเป็นอดีต ไผหายใจออกเอาอันเก่าเอาอันเก่าเข้ามาได้ บ่มี ไม่อยู่ตลอด เนี่ยไผที่จะกลับแก้ตรงลมหายใจที่หายใจไปแล้วได้ บ่มีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบ่มีมันผ่านไปแล้ว เหมือนเฮาก้าวไปแล้วหรือหันหลังแล้วสิ่งนั้นดับไปแล้ว บุญอยู่ที่โตเฮา ความลำบากเฮาก็คิดขึ้นมาเอาเห็นว่าที่ฟังไป ความทุกข์ความลำบากแม้แต่อารมณ์ ฮักผู้นั้นซังผู้นี้เฮายังคิดขึ้นมาเอาให้เฮาเป็น ยังเฮ็ดได้ เขาก็บ่มีสถานการณ์นั้นก็บ่มีเฮาก็บ่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่างหากแต่ว่าคิดขึ้นมามึงเอาอยากได้หลายของแบบนั้น บัดนั้นว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้อันนั้นอันนี้ทั้งที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของเอง บ่เคยยอมรับเห็นบ่มนุษย์บ่เคยยอมรับเลย ถ้ายอมรับลงไปแล้วเขาก็รอดเฮาก็รอด ไปสู่สิ่งที่ดี อ่ะครูบาแดนกล่าวหยังกับโยมเนี่ยสิไปมื้ออื่น เพิ่นสิขอบคุณหยังเพิ่นสิว่าจังไดพ่อแม่ผู้หาข้าวหาน้ำอ่ะ
ตั้งแต่มื้อแรกที่ผม ได้มาอยู่วัด กาหลวง ผมบ่คิดเลยว่าผมสิมาอยู่โดนปานนี้ มื้อสองมื้อสามมื้อแรกผมอยากกลับไปปงใน อย่ากลับแฮงก็เลยให้มันอยู่ ให้มันอยู่เบิ่ง เพราะมันบ่เคยได้ยินธรรม ได้ยินครูบาอาจารย์สั่งสอน พออยู่มาเรื่อยๆแล้ว มันก็บ่อยากไปไส อยากอยู่ แต่มันก็อยู่บ่ได้ มาพ้อแล้วก็ได้จาก
ละเพิ่นขอบคุณค่าข้าวค่าน้ำ <coughs> ใจที่มันล้นมันเป็นจั่งซั้นล่ะ ใจมันล้น บ่เคยพ้อ บ่เคยได้กินของดี จิตใจตรงนั้นบ่เคยได้กินของดี คิดว่าอารมณ์เป็นของดี <coughs> กล่าวได้เท่านั้นล่ะ ทำได้เท่านั้นล่ะ ธรรมมันบ่ได้เยอะแยะดอก นิดๆหน่อยๆ ล้นจนทะลักทะลวงเลยล่ะ <coughs> นั่นล่ะ เพิ่นแทนคำขอบคุณ ค่าข้าวค่าน้ำ ค่าเฮาดูแลเพิ่นหลายๆอย่าง <coughs> ปฏิเสธก็บ่ได้ เพราะเฮาเป็นเจ้าของสถานที่ เฮาก็เป็นบุญขึ้นมาด้วยจิตใจเฮาที่เห็นการเฮ็ดของเจ้าของแล้วมันชื่นบาน บ่ต้องมาขอบุญนำพระ ความชื่นบาน ความพออกพอใจที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจเฮานั่นล่ะ ละก็กล่าวแทนเพิ่น เพราะทุกอาการ บุคคลที่กล่าวอยู่นี่ เขาก็รู้เบิดทุกอาการของ ถ้าเว้าไปก็คือศิษย์ เขาบ่เฮ็ดบ่เบียดเบียนให้ผู้ใดลำบาก <coughs> การแก้ไขให้กันคือแก้ไขความลำบากลำบนความสะเทือนให้กัน บ่ได้ไปแก้ไขโดยการลากไปดึงไปถูไป สวนเอาคืองัวคือควายดึงไปทางนั้นดึงไปทางนี้ มื้ออื่น <coughs> กลับมาจากงาน มื้ออื่นฉันเข้าพุ้นเด้อ เดี๋ยวบิณฑบาตแล้ว พระเพิ่นสิกลับมาวัด แล้วก็พ่อตีเพิ่นสิขนกับของกับข้าวไปพุ้น กับข้าวญาติโยมให้แบ่งกัน เด้อ ให้แบ่งกันเอาไปกิน อย่ารวยนะ อย่ามาอวดรวยนะ ให้เอาไป <laughs> อย่ามาอวดรวย มันมีแต่ผู้ทุกข์ๆ อย่าอวด เฮายอมรับลงไป เอาแจ่วอันนึงก็ยังดี นั่นคือสมบัติของผู้ที่เพิ่นสะสมมา เฮาจะไปเปรียบเทียบกับหยัง อย่าไปเชื่อที่เพิ่นที่เห็นอยู่หั่น ไปสันเข่านอกสถานที่ซื่อนั่นล่ะ พระอยู่แต่หม่องเก่าหลายมันก็มีคือกันมันก็คน บัดนี้ให้เฮาไปพุ่นละ
ยามมื้อเช้าพวกโยมแม่ไปบ้านอาจารย์เลยบ่ค่ะ
แม่น
บ่ได้มาพี่บ่
บ่ต้องมา
มากับพระอาจารย์ครูบา
กับข้าวอิหยังหั่นเฮาค่อย เอาไปพุ่นไปแจงหยังอยู่พุ่นเอา ไปบ้าง ให้พวกเฮาบ่ ให้มันมีหยังเปรียบเทียบ ให้มันมีหยังเปรียบเทียบหน้าเปรียบเทียบหลัง อันนี้เฮาก็เริ่มเห็นชัดเลยเห็นบ่ อันที่มันเกิดข้างนอกนี่ มันเป็นของมันอยู่จังซี่เด้อ มันเป็นของมันอยู่จังซี่มาโดนแล้วมันเป็นจังซี่ล่ะ แต่เฮาคิดว่ามันบ่เป็นมันบ่มีจังซี่มันเป็นของมันจังซี่ล่ะโลกนี่นะ นี่นะถ้าบ่เฮ็ดจะเห็นหรือ เนี่ย มันเป็นของมันมาทุกภพทุกชาติเป็นจังซี่ล่ะ เฮาจะแปลกใจเฮามาเพื่อแก้ไขว่ามันบ่แม่นของแปลกก็น้อยแม่นหยัง เนี่ย เห็นแต่ผู้เพิ่นสุดแล้วเด้อเพิ่น บุกกับโลกแบบนี้แต่ประโยชน์เด้บ่ได้เกิดกับเพิ่นเกิดกับบุคคลที่ยอมทุกข์ยอมทนยอมลำบาก ก็คือพวกเฮานี่แหละนั่งอยู่นี่ล่ะ สองแม่ก็นักเลงขนาดมาแต่ไกลๆพุ่น <laughs> มาบูพาหมู่บ้านมาเซ้ยบ้า อ่ะคือว่าแดง